ครับผมสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TA Channel คลังความรู้คู่ครูไทยนะครับ ในคลิปนี้นะครับกับผมก็มีสาระความรู้ต่างๆนำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะว่าด้วยเรื่องของการออกแบบการนำเสนอด้วยโปรแกรม Canva นะครับ โดยที่เรานั้นไม่ต้องพิมพ์เองให้เหนื่อยนะครับ เราจะใช้ AI ที่เป็นเครื่องมือตัวใหม่ของ Canva นะครับ ที่เขาเรียกว่า Magic Design จะช่วยให้เรานั้นประหยัดเวลาในการทำงานออกแบบหรือการนำเสนอ จะมีวิธีการทำอย่างไรวันนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมในการทำคลิปดีๆมีสาระต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างตามที่กระผมจะทำให้ดูเลยนะครับ เรามาดูนะครับ จะให้ทุกท่านดูนะครับ ตรงนี้ผมเปิดโปรแกรม Canva ขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปครับเราจะเลือกนะครับไปที่เมนูนี้ครับ Presentation ก็คือการนำเสนอครับ ผมจะเลือกเป็นขนาดตัวนี้ครับ 16:9 ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นมาประมาณนี้ เราจะเห็นตรงนี้ครับ Magic Design by Canva ตรงนี้ เราคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ จากนั้นครับเราสามารถพิมพ์หัวข้อที่เราต้องการที่จะให้ Canva เนี่ยทำงานนำเสนอให้เราได้เลยนะครับ เขาก็จะทำสไลด์ให้เราทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะลองทำก็คือ ผมจะใช้ก็คือ มลพิษแล้วกันครับ ผมลอง search คำนี้นะ มลพิษ นี่ครับ แล้วกด Enter ฮะ ดูนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่โปรแกรม Canva ทำให้เรานะครับ เนี่ยมี template ให้เราเลือกเยอะมากมายเลย ตรงนี้ผมเลือกตรงนี้แล้วกัน ก็กด create นะครับ ดูครับว่า Canva ทำให้เรานะครับ เราไม่ต้องพิมพ์นะครับ เนื้อหาเนี่ย Canva ทำมาให้หมดแล้วครับ ผมจะขออนุญาตนำเสนอให้ทุกท่านดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับ ดูครับ ผมว่าสวยงามมากนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เป็นงานเร่งด่วนนะครับ เห็นไหมฮะนี่ก็คือวิธีการทำงานนำเสนอแบบรวดเร็วมากๆ รวดเร็วจริงๆนะครับ ถือว่าเราใช้แล้วเราเกิดประโยชน์กับเรามากนะครับ เป็นเครื่องมือใหม่ของ Canva นะครับ ก็ฝากทุกท่านลองไปใช้ดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หากท่านชอบคลิปที่มีสาระอย่างนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ